อ่า
<laughs>
นี่ไง
เผื่อคุณแม่บีบแล้วนมออก
อุ้ยออกจริงด้วย
จริงไหมคะ
โอ้แข็งมาก
ทำไมตลก ใหญ่ใจดีกับตัวเล็ก <laughs> ค่ะคุณแม่ลองจับดู
ใช่อ่ะ มาแม่ มา โอ้โหกระพือหูนี่เย็นวาบเลย
<laughs>
ขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
คุณแม่ดูกับบัวทุกวันเลยนะคะ
ขอถ่ายรูป
คุณแม่มาจากเยอรมันนะครับ
แต่ว่า
มาหน่อยมาหน่อย
วันนี้มี FC มาจากเยอรมันสองท่านแล้วครับ
โอ้ย ตื่นเต้น จับหน่อย
<laughs> คุณแม่ชอบดูบัวนะคะ แต่ว่ากลัวช้างเหมือนกัน
ใช่ รักช้างแต่ว่ากลัว ไม่เคยเข้าใกล้ขนาดนี้โอ้ย
<laughs> กอดได้เลยค่ะ แม่ซุปตา คุณแม่ลองกอดงวงดู
กอดนะ
กอดค่ะ
กอดไม่เป็นไรครับกอดได้ครับ
กอดหน่อยนะ ขอกอดหน่อย
เขาใจดีค่ะ
โอ้ยใหญ่มาก
รับพลังงานบวกบวกบวก
ใหญ่มาก
คุณแม่กอดเลย
อุ้ย
กอด
ทั้งกล้าทั้งกลัวขนลุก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 
<laughs> อยากให้คุณแม่กอดค่ะเอ้ยน่ารัก
กอด
<laughs> น่ารักมากเลยค่ะหนูถ่ายรูปไว้
เอ้ยขอบคุณมาก
ยืนนิ่งให้กอดเลยเจเจ
อู้เหรออุ้ย เมื่อไหร่จะมีเบบีอ่ะ ฮะจะรอดูอยู่นะ
ถ้าไม่ติดนี่ก็จะ รอแซมนะครับ
นะ อยากได้เป๊ปซี่อ่ะ
นั่นแหละ
<laughs> เมื่อกี้เพชรเป๊ปซี่เดินอยู่
เอออยากได้เป๊ปซี่เป็นลูกเขยอ่ะ ออกเหรอ ออก
<laughs> คุณลูกถ่ายบ้างทีหนึ่ง
ตื่นเต้นเลย
เข้าใกล้ๆกว่านี้ก็ได้ค่ะ
พากอดพากอดเลย กอดหน่อยนุ่มๆนุ่มๆแบบสากๆอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ไม่เคยจับเลย โอ้
<laughs> นี่แหละค่ะ ตัวเป็นๆ <laughs> ช้างตัวเป็นๆ แล้วคุณแม่เคยไปแบบดูช้างที่ไหนไหมคะ หรือว่ายังเลย
ไม่ เห็นแต่ว่าเขาเดินผ่านแล้วก็สงสารเขาที่เขาเอาไปขายอ้อยขายอะไรอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแบบนี้ไม่เคยแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
ลอดท้องก็ไม่เคย
นี่ไงลอดท้องเจ๊ไพไหมคะ
รอดไหมครับ
มาทั้งที
อยากรอดแต่ว่ากลัว
มาเดี๋ยวเสือพารอดค่ะ
ไม่เดี๋ยวให้เดี๋ยวผมพาเราก็ได้มา
เรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
มารอดหน่อยมาลูก เดี๋ยวเราโชคดี
เอาไอ้นี่ไหมตัวเอง เอาพานไหม เอาไหม
เอามา
เดี๋ยวหนูเอาพานให้แป๊บนึงนะคะ ถือให้หน่อย เดี๋ยวไปเอาพานแป๊บเดียว
เดี๋ยว แล้วสิรอดมานี่แหละ คนสียางมาทั้งที่กัดไทยอยู่เลย คน ที่สียางยางก็ประมาณนี้ก็เยอะ
ใหญ่อลังการมากเลย
ไอ้
อันนี้ไพบูลย์ อีกตัวหนึ่งลำพูนท้อง2 ปีกว่าแล้วยังไม่คลอด
2ปี 4 เดือน
2 ปีว่าติ สร้างท้องจักปี
น่าจะคลอดแต่ยังไม่คลอดน่ะตัวอื่นเขาคลอดกันหมดแล้วอ่ะ
เขาท้องเมื่อ ท้องประมาณ20 20เอ้ย18 ถึง 24 เดือน18 ถึง 24
แต่นี่ก็เลย24แล้วอาจจะเป็นเดือนนี้ก็ได้
ปกติเขา 22
นั่นไงจานเอ็ม
จานเอ็ม
รู้หมด
ป้ารู้จักหมดเลยติ
ก็ดูทุกวันไม่รู้ได้ไง ดูทุกวัน
เอาไหนสีจันทร์
สวัสดีครับ เป็นไงสีจันทร์สบายดี เหรอแล้วจานเอ็มล่ะ
ไปอุ้ย
ระวังดีนะครับ
ทุกคน
ปะ
อย่าเพิ่งอาบไฟแบบใหญ่อลังการมาก เจ๊ไพ
ถามว่าเขาใหญ่ไหม เขาก็เป็นไซส์ทั่วไปอะครับ แต่แค่เขา
ทั่วไปเนี่ย
อ้วน
เจ๊ไพ
คือ ถ้าเรามองไปก็จะเป็นอันนั้นคือเขากินแบบปกติจะมี อันนั้นดอยครับแม่ดอยเลย
พ่อดอยเหรอ ชื่นใจ
อันนี้
ชื่นใจ
สีจันทร์สีจันทร์ สีจันทร์
สีจันทร์สีจันทร์ตัวเล็กเนาะ สีจันทร์ตัวเล็กจัง น่ะเรียกรู้อีกต่างหาก
กินหยาเลยกินหยาเลย
สีจันทร์คุณหอผู้เบาใครผู้เบาสีจันทร์
ถ้าเอากินจริงๆก็เป็นโตอย่างนี้แหละ เอากินดีนะ โตก็มากเลย
เนี่ย ตัวจี๊ดยังโตกว่าเลย
ไป เดี๋ยวพาคุณแม่ลอดท้องนะครับมีแต่ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญ ปลอดภัย ที่สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมที่ว่าปรารถนาสาธุ
เอา
ท้องหน่อย โอ้โหยังคลอดลูก
ควาน ควานควานมายืนไหมควาน
คลอดข้างหน้าด้วยไหม
ค่ะ
ได้ครับไม่เลยครับ ได้ขา
ใต้คาง
เอาเอา
ต้องลูบคางด้วยไหม
บอเลย
เอาอีกรอบนะเจ๊อย่าเพิ่งกระดกกระดก
อ๋อ
คุณเหลือเท่าไหร่เลยอย่าง
เนาะ
เอา <laughs>
บรรทุกบรรทุกบรรทุก ไปครับรอบไปครับรอบไปเลยครับรอบไปเลย
ไปข้างหน้าก็ได้ค่ะ
ข้างหน้ารู้จัก ขอลอดตรงนี้หน่อยนะ
ครบเยอะ
เอาไปเป็นสามหรือเปล่า
พี่เสือครบสามแล้วเหลือแต่คุณแม่ก็อายครับ
คุณแม่ครับ
แม่เนาะ รอดอีก
รอบนึงครับ
ขอรอดอีกนะ
ค่ะ
เจ๊ไพ
เอา
คือแกง่วงแล้วสิบ่โมโหติ
โอ้เป็นยังไงครับ
เพราะว่าเป็นอย่างดอกรอบสุดท้ายเอาละสิล่ะ
เออได้รอดแล้ว
มาขอที่ใส่คานที่
เดี๋ยวพาไปดูเจ๊ลำนะครับ เดิน
เจ๊ลำสวัสดีครับนรินทร์นะ
ไปดูเจ๊ลำเลยครับ รักโซ่ คุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ยางว่าหนีนะครับ โอเค
ไปหาเจ๊ละ
อ๋อโอเคโอเค ลองจับดูได้นะคะ จับเล่นได้
คนสวยมองนั่นนะ
อ่ะ
มองนานๆคนสวยมองนาน
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะเพลงใหม่ เอาเพลงนั้นด้วยอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ เพลงประจำอ่ะ เพลงอะไรนะ
ๆไม่รู้เรื่องเลย
อะไร อะไรนะ
เปิดใจกี่เราเน่เปิดใจกี่เราเน่
เออ โอเคไปด้วย
ลำพูน
ค่ะ
พัด มาดูเจ๊ลำพูน
เอามาดูเจ๊ลำนะคะ
ปลูกไผ่ยังไงวะเนี่ย
อ๋อ นี่ใช่ไหมต้นไผ่เทพซีส่งมาให้
ไอรินมันปลูกทีเดียว3 ต้นเลย
ก็ให้มันเกิดเป็นกอใหญ่ไง
งั้นเลยเหรอ
อันนี้น้องต้นไม้ก็เริ่มฟื้นแล้วนะคะ น้องที่เหมือนแบบจะตุย แต่น้องก็ไม่ตุยนะคะ นี่ น้องออก นี่กำลัง ออกมา
FC มา
มากำลังดูช้างอยู่ อันนี้เจ๊ลำ หนักเท่าไหร่นะ
ที่ตั้น
อันนี้หนักทำลายสถิติ ช้างตัวเมียค่ะ
เจ๊คูณ
4 ตัน 4
เจ๊คูณ เป็นไงสบายดีใช่ไหมไม่มีอาหารมา
<laughs>
ให้เลย
ก็ไปเอามีอาหาร
ขอจับนมหน่อย ขอ
คุณแม่ว่าเหมือนเขาท้องไหมคะ
โอ้โห
แต่ว่าเขาไม่ออกลูกนะ
มันเหยียบช้างอย่างนี้
สวัสดีครับ
เฮ้ย ลอย ลอยอย่ามา
อย่าลอยอย่าเข้าไปนะลอย แล้วนี่ยุ่ยมุ่นหมดเลยนะมาเข้ามาเนี่ย
เอาเจ๊
เห็นนมขาวๆเลยอยากจะดู
ไปคนเดียวก็พอหรอกเนาะ เจ๊คูณ
<laughs>
เป็นไง
นิ่งๆครับไม่เป็นไรไม่มีอันตราย ไม่เหมือนพวก เด็กๆ
แล้วมีลูกดิ้นไหม ขอจับท้องหน่อย ดิ้นไหม
ปกติ อาจจะท้องนานหรือเปล่า
เออเนาะ
83
83 ภาษา
83 84ก็ออก โอ้โห อลังการมากอ่ะ ดูสิ มันจะมีลูกดิ้นไหม หรือว่าท้องเขาขยับ หรือว่ามีบุตร
อันนี้พูดยังไง มันก็เลยไปแล้ว
นี่เห็นไหม เห็นไหมกระเพื่อมกระเพื่อมอย่างเงี้ย
หรืออาจจะยังไม่ถึงเวลา
แข็งด้วย
แล้วพี่นับวันนับเดือนผิดหรือเปล่า
เนาะ อาจจะติด
นะ
คุณแม่ลองบีบนมดูค่ะเป็นขาวๆออกหรือยัง
ก็ได้ ใช่ นี่ไง
<laughs> เผื่อคุณแม่บีบแล้วนมออก
อุ้ยออกจริงด้วย
จริงไหมคะ
เนี่ยมีไอ้นี่เนี่ยนะ
ไม่ใช่
เป็นเม็ด
อันนั้นไม่ใช่มันจะพุ่งออกมาเลย
คืออะไรอ่ะ
เป็นแบบไข่น้ำนมนี่
เหรอ
มันอาจจะออกก็ได้จริงก็ได้เนาะ
ไข่น้ำนมก็แปลว่าจะต้องมีน้ำนมเหรอ
เนาะ
ไม่งั้นจะไม่
ไม่สิวครับ ถ้าจะออกจริง
แต่เจ๊ไพไม่มีนี่
เจ๊ไพ่ไม่อยากถ้าจะออกจริงคือฉีดปุ๊บจะพุ่งเลย
โอ้ดูแก้มขอจับแก้มหน่อยค่ะโอ้โหแก้มป่อง อุ้ยอลังการครั้งแรกในชีวิตนะได้ใกล้ชิดช้าง
ครับ
แต่ดูทุกวัน
จะพาไปใกล้พี่แซมอยู่แต่ว่า
ไม่เอาอ่ะ แซมหล่อ
อันตราย
<laughs>
รักพี่แซมนะแต่ไม่กล้าเข้าใกล้
เขา
ไม่ไว้ใจเสือ
ก็เดี๋ยวเขาจะสร้างโรงตรงนี้ข้าง ให้แซมอยู่นี่
ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกำลังปลูกกอไผ่
นะครับก็จะ อ้อมตรงนี้ไว้ครับเป็นรั้ว
อืม
อ้อม
เดี๋ยวเอานี่ใส่พานให้
อ๋อคุณครับผมเดี๋ยวขอเก็บน้อง
ฝีมือลิน
น้องจะค้นเนี่ย
อยู่นี่สาม
อืมสามหายไปแล้วคนหนึ่งเลย
อ๋อนี่
หายลิ้นหายปีด
ได้แล้วบอก
อ๋อครับ
เราก็หายควานเสือ
ขอบคุณครับ ให้น้องเราแหละ ติดได้ติดหรือเปล่า
บอนี่แม่เพิ่งเอาใส่ให้แต่ว่าให้ตัวน้อยเหรอ
เอามาเอานี่ แม่ซิปเป็นไห้
ของเจ
อ๋อให้ตัวหน่อยแล้ว
ลำพูนหายไปเหลือลอยนึง
อาลินมาอาลิน ไปเก็บไอ้นะ
เอาไว้เดี๋ยวตอนเย็นพี่ไหว้
ไปละโอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะที่มาเยี่ยม
ขอให้โชคดีทุกคน
ไปถ่ายมาเลย
โอเคค่ะเดี๋ยว
นี่ควานเข้ามาแล้วนาโน
ถ่ายกับโนโน่ไหมครับ
บอ
ไปนี่ครับควานเข้ามาแล้วดิ
ผมมาแล้วผมจับได้ถ่ายได้ถ่ายได้ไปถ่ายก็ได้ไปเลยครับ
คุณแม่ถ่ายนิดนึง ต้องถ่ายกับตัวจี๊ดค่ะ
โอ้
เอาเราถ่ายกับแล้วเราพูดหรือว่าท่านถ่ายดิ
ตื่นเต้น บอด้านถ่ายน้อง
ถ่ายแล้วเมื่อกี้ กล้องไกลๆ
ถ่าย
เอาอีก
เอาแบบตั้งใจตั้งใจครับ
สักรอบนึงก็ได้ค่ะ
ตั้งใจถ่ายเลย
ตั้งใจถ่าย
ปิดเอาสั่งมั้ย
เอาสร้างมาพนาเบาที่ตัวหน่อยเนาะเอาสร้างมา
เอา
ขอกอดหน่อยนะ
สูงสูง สูงเออ
เจ๊เขากอดเป็นนะคะคุณแม่
จับแก้ม
เห็นว่าคุณแม่เริ่มรีแลกซ์แล้วเริ่มไม่ค่อยกลัวแล้ว อยู่นานๆก็
ก็ตัวนี้ก็เขาไม่ค่อยไอ้นั่นไง
ไม่ค่อยวีน
ใช่เห็นขึ้นงวงขึ้นอะไรได้ไง
อ๋อ
แต่ตัวจี๊ดเนี่ยกลัวเขาชกเอา
<laughs> คุณแม่กลัวโนมาก ไปครับเราจะไปดู
ที่ช้างถิ่นมี
นาโนกันนะครับ อันนี้แฟชั่นอะไรคะเนี่ย
มันไม่ใช่
<laughs> แฟชั่นเสื้อขาดเหรอคะ เสื้อขาด <laughs> เราไปดู
อยู่ห้องช้าง
นลิน proud to present นาโน
พรีเซนต์นาโนเอาอยู่ไหม
ใช่ <laughs> อยู่ค่ะ เห็นได้อย่างนี้น่ารักค่ะ <laughs> ดูยกหัวร้อน <laughs> ยิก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 
วันนี้นักเรียนได้ทิปเยอะเลยวันนี้
ใช่ไหม
เหรอ
ใช่ เป็น FC มาหาที่บ้านเลย
อ๋อ เสื้อคุณอย่างเท่อะน้องเสื้อพ่อเท่ไหมลูก
จ้ากันเลยจ้ากันเสียง เสียงมาเสียง นั่ง
ปิดปิดปิดไอ้เบอร์ซอยปิด
เสียง มาดูนะ มาอยู่แค่
เบอร์ซอยวิ่งนะ
มาดูดี
ดูลูกกระตา
ขอจับสีหน่อย
เขาจะเปีย
อย่าเหวียงมานะ อย่าเหวียงมานะ
ดีบนสูง ดูดี
โอ้แข็งมาก
ทำไมตลก
โอเคโชคดีนะลูก
แล้วถ่ายไหมครับมีครอบครัวใครอยากถ่ายไหมกับนาโน
เขากลัวกัน เขากลัวกัน
ทำโยกๆเอ๊ะมาไปหาพี่ปี้ดีกว่า หรือว่าเสียง
โอเคกลับแล้วนะคะโชคดีทุกคน
ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
สวัสดีค่ะคุณแม่ขอบคุณมากๆนะคะ มาเยี่ยมใหม่
มาปีหน้าหรือปีต่อไปไม่รู้
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
นี่เดี๋ยวก็กลับแล้ว
ครับ
อีกอาทิตย์กว่าๆก็ไม่รู้จะได้มาอีกตอนไหน
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ